วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดลักษณะเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก ในโอกาสพระราชาภิเษกสมรสวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เพื่อเป็นเหรียญที่ระลึกในโอกาสพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส วันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการนี้กระทรวงการคลังได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกในโอกาสดังกล่าวได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาต พร้อมกันนี้ครม.เห็นชอบร่างพระราชกฤษฎีกาเหรียญเฉลิมพระเกียรติในโอกาสพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ในการนี้กระทรวงการคลังได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำเหรียญเฉลิมพระเกียรติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายซึ่งได้รับพระบรมราชานุญาต